ครับผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับ เดินทางถึงแห่งหมู่บ้านหนองเงินอีกทีนะครับ นี่ก็แค่มาเดินเล่นเฉยๆ ตามวิถีชีวิตแห่งชาวบ้านเขานะครับผม ดูวิถีชีวิตชาวบ้านแห่งบ้านหนองเงินนะครับ <laughs> เป็นยังนี่
ทั้งหมด
อ๋อ พรีเซนเตอร์มาลารอ นี่ครับ นางเอกพรีเซนเตอร์ใหม่กำลังจะมาชม <laughs> นะครับ นี่คือทำข้าวฟึนถัวนะครับ ทำมาจากถั่วลินนะครับผม นี่ครับ ผมมาไม่ทันนะครับ ที่กำลังทำเสร็จไปปุ๊บนะครับ เนี่ย นี่ครับผม นี่ครับคือถั่วลินนะครับ วันนี้กันนี่ตัวมือนะ อันนี้เนี่ย อันนี้บ้านเนี่ยชุบ อ๋อ ต้องไป เฮ้ย หมอเป็นอะไร <laughs> ไปตำอ่ะ ตำอะไรกัน
หมู หมูค่ะ หมูค่ะ
แจ่มเขาเป็นนะ พรีเซนเตอร์เขามาไหนแน่ จะสามอ่อนเขาของเมืองไทยอยู่ไหนเนาะ
มาดูใช่
อ๋อ มันก็ได้เมื่อวานนี่ไง
จะโหอันเดียว
นี่ครับ ต้องเทคแคร์ให้ดีนะครับผม นี่ครับ ไม่ต้องใส่พื้นแดง ต้องรอ ค่อยๆ ใส่ผมไปนะครับ ให้น้ำมันแห้งร้อยๆ กันนี้เนาะ คือหนาวกะ <laughs> อ๋อ โอ้ ข้าวฟึนถัว มันจะได้ว่าใส่อันน่ะ ตองเอาเป็นข้าวยองหวยอ่ะเนี่ย อ๋อ เหมือนกันนะเนาะ อ๋อ <laughs> นี่ครับ กำลังทำแคบหมูนะครับ นี่ครับ แคบหมู เงินได้เรียนโหดีๆ อีกคำ
ข้ามาไปเรียนโหอ่ะ
อันหวานๆ เนี่ย อันเค็มน่ะเนาะ <laughs>
ไฟแห้งแผ่นเยอะหลุดในเนาะ
มันชื่อมันชื่อมันชื่อตรงไหนอะ
เสียงมันอ่อนกันเนาะ มันเหนียวแคบแค่
<laughs>
เอาจังแสง ให้ย่างคือที่มัน เดี๋ยวเอวอ่ะ
ถ้ามันน้ำมันแห้งยังอะนะ
น้ำแห้งแห้ง นี่เขาสับเข้านาลีหากำเลย
ครับบ้านโบราณทั้งหมดนะครับที่บ้านหนองเงินนะครับผม ซื้อ อร่อยนะกะนี่เด็ เอ้ยเป็นเทศเต้มอกลายนาทีอย่างเงี้ยเนี่ย หลายนาที
2 นาที 2 นาที
อ๋อประมาณ2 ชั่วโมงนะครับทำนี้ครับต้องใช้เวลานานมากครับ
ก็สับเข้านะ2 นาที
โอ้โห
มันไม่ได้ มีใจ
อ๋อลงมา2 นาฬิกาเนาะ
ตาก็สิต้องสิเป็นเตาเด็ก
<laughs>
这个
ในไปเป็นเสียมเนี่ยนี่เขาพูดเนี่ย อ๋อนี่เป็นเสียมเก่านี่เนาะ <laughs>
ขายแต่ยัง ไม่ถามว่า
มันตายยังวัวเป็นตีคล้ายเขาพื้นเนี่ยเนาะ
เออ
เป็นโท <laughs> กำลังเดือกำลือล้อนะ <laughs>
เป็นไฟตี
อดเมืองเนื้อก็อมไหลอดลือก็อมเป็น
เมื่อกี้มันซื้ออัน ตั้งน้ำถั่วเหรียญนะให้มาถ่ายลูก
เฮ็ดหลายปั้นกันเนี่ย
เอา ไปถ่ายก็ไม่รู้
<laughs>
เอาละลังมาใครสอดก็มันซื้อหลายมัน
อันนี้กันเนอะ
ไอ้ชอบเด้เขาสร้างอะไรอยู่ ไหนนะ ขันมวยก็มาหาก็เห็นเนี่ยหัก20,000ก็เลยเห็นอ่ะร้านเคยเนี่ย
มันไหนแลมมา ใครชอบเต็มไหนแลมมาวะ
เซ่
มีหลายมือทั้งนั่งเสาลงอย่างนี้
นี่ครับเก็บบรรยากาศวิธีทำข้าวฟืนโถแห่งบ้านหนองเงินนะครับ นี่ครับใครๆที่ไม่รู้ว่าวิธีจะทำนะครับต้องติดตามชม Seem Hug รักเกินนะครับนี่ก็ ทำประมาณ2 ชั่วโมงนะครับต้องโค้นให้เข้ากัน แล้วก็อาจจะไป ให้ท่าเย็นๆนะครับคล้ายๆกับเจลลี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะไปถวายที่โรงเรียนวัดวันแงนของเรานะครับผม
กูละน้อย หน่อย มันทำเป็นโอ้ยอ้ายก็ได้แน่อินเป็นหน่อยช้าของเรา
นี่ครับขอปิดคลิปนี้ครับ
ข้ามปื้อ ถ้าอยากเอาก็เอามาว่านทั้งก้อย
เอามากินนะมากินนะ
เอาละ เม่เล่มตันก็เอาเลยเนอะเม่ว่าเยอะ
ยัง เอาหวานมาอย่างเขาอะมาเร่งลงนะ
มันโอนโอนนะไม่ได้โอนโอนนะ
<laughs>
อังกวยเขาเห็นอังกวยเขาเค้ง
อันนี้ของเจ้าโหยังสิยังมาโหยัง ไม่
อ๋อนี่หลายๆหนาวแล้วนี่ น้องป้องมานี่นี่
หาปักติดจ้องติดจ้องติดจ้องกันมันก็ยังงวยอ่ะ
ลูกดินอ่อนเหรอ
ลิ้นตัวมา ไม่ได้พักกันแน่
นี่ครับถ้า
ยาเคยที่ตัวไม่ได้
มัดเสร็จปุ๊บก็เอาอาจจะไปส่งไปในตลาดนะครับผม เนี่ยเป็นเมาเชียวแล้วนี่อันนี้ถุงหลวงเนี่ย
ตัวมาก เมาต้องเด็กกันนั่งขายมาผูกไอ้
อ๋อ
เอาลูกกันเนี่ยโอ้โหไปไง รั่ว
หลวงพ่อโกบันกาดอ่ะ
กัดดงอ่ะ
เฮ้ยตีตั้งกัดตุงกันหรอพวก
กัดทั้งหมดเขาวันนี้มีวันเดินม้วนกันนี่
เหมือนมีเรื่องเล่าวันนั้นกัดทะวุงกัดเต่ากัดผ้า
นี่มันพวกมันเปิดห่างมามาจู้ทางไหนมันปูมันการลงไหนมันปูก็คือจะทาง
ทำไป
บ้านนั้นมันเป็นเอกลักษณ์ของ Keng Tung อ่ะ
ใจพวกมันเปิดห่างมาก็พวกของนั่นห่างมานี่
ห่างกับบนเอวกลางวันจากไหนไปลานะอีนั่นแย่มันหอ
นั่งไงเขาเสียว่านั่งก็เลย
มันเอ๋ยยังแบบนั้น
เดี๋ยวฉันเนี่ยคนเฮือนไหน
นั่งกันนั่งมาทำเลยมาทำมกไม่ถึงไงบ้าง
โทรสั่งไงอ่ะเนี่ยโทรอยู่15กองเลื่อนมา โทร15กองอ่ะ
เออ
ก็ 3,000
ว่าทำอ่ะ เอาน้องเนี่ยก็มันตาแข็ง
เข้าในเอาสั่งเหลียว เขาน้องลาเนี่ย
ยำกะดีนี่เหรอ <laughs>
กินกันละกินจังเหมือนสปอกอะไรตรงนี้ กินแล้วกินยามา มาลองคนกินบอก
เอาเคียวเด่นไหมเห็นเด่นนะ
เย้านะแล้วเราซื้อซอยไปไหนกันน่ะซื้อหาหก
เอ้ยอ่ะโซ่โซ่โซ่ปิงกันเกิด
ยาหึงนี่เนี่ย
เอาตะก็
ขายเราใจหน้าลูกผู้ร้องเลยแต่ไร
อ้าวกูดองเขาไปตากเต้นตากเดียวเหรอ
นี่ครับเรากินสดๆได้นะครับผม
ร้านเราตกเสียง
<laughs> ใช่นะก็
Seem Hug กับชิมเลยมาถ่าย
เราพยายามปันเขาจิ้มปันเขาส้มเข้มๆนะ
เอาเพิ่งนี่มันจิ้มแห่งพัดนี่
อะไรกันจิ้มมาจิ้มมาจิ้มมา
เอา
กลับไปดูวิธีที่เขากำลังชมเครื่อง ข้าวผืนอุ่น
อันนี้
<laughs>
จิ้มจิ้มเนี่ยน้องแก้วน้องจิ้มนะ
กำกำตัวเป็นส้มเครื่องนะ
เราส้มเครื่องหลวงนี่ก็ไปด้วยคนน้อง
อ้าวก็รู้งั้นเมียเตอ
เนี่ยตัวนี้
อ๋อให้เด็กๆกินก่อนนี่นะ
เด็กกินก่อนเดี๋ยวผู้ใหญ่ตามหลังอะไรมา
มันจิ้มเนี่ย ก็ได้ย้อน
เราเอากุโสมัน
ในเกณฑ์เอากุโสนะ เดี๋ยวติดตามชมนางเอกตัวจริงนะครับวันนี้ครับ
เพลงนะเอ๊ะ
<laughs> โอ้หมอตีกันนี่
อารมณ์ทางเขาคุณมันในก่อนสิ่งยังไหม
<laughs>
มันพอตอนนี้
พอแล้ว
เดี๋ยวดูมันออก
จำมาจิ้มด้วยกัน
มาแล้วมาผงกันเด้อ
นี่เลยพวงเนี้ยเนี่ย
ไหลด้วยแน่
เจ็ดก้ามก็ผงกันนะ หาก้ามที่ชอบเขามาเนี่ย
เก่งมากเก่งมาก เฮ้ยมันเกิดจามตัว
เอา มาตาคนขึ้นมาเหตุกันนั่งอยู่สัง
มือเขาปนมาสังเกต เมื่อไหร่ก็ย้อนชิมอะไร
ไอ้เด็กคนเถาอ่ะคนเถามาจู้
กินดิกินดิ เนาะเป็นใส่ผักในยังไงนะ
อะไรปาก เอาคนขายเหรอมาเลย
ใส่ช่องปากเนาะ
มา
เอาตังค์ของเขาจีนเขายังต้องไปตรงไหน
โอ้เรา ลงมาโทษปาก
สองปากนะ
ไว้สามปาก
เก่งมากเก่งมาก
Seem Hug มาลองทำเหรอ
ไอ้นั่งไปเห็นไอ้
ถ่าย
ถ่ายอ่ะคนถ่ายโชว์
ถ่ายยังมากระตอง
ใช่
โอ้กำไรแต่มือกำถ่ายเป็นส้มครึ่งกำ
อ้าวซื้อสาเจี้ยแน่
อย่าไปใส่เต้นเด้ออ๋อนี่ครับ
มีทุเรียนนี่
หนึ่งใส่ตัวลิ้นเข้าไปนี่หนึ่ง ใส่พริกขาจ้อนนะครับ
สตุรินสฟิกเหรอ เวอร์ไข่เขาด้วยไหนกันนี่ ไข่ไม่หรอเขาจะ30กันหรอ
นั่นมันเป็นนะ มันใส่น้ำ
ก็น่าไข่เมื่อไปที่ไหนก็เดี๋ยวนี้ไข่ไหนกันเนอะ
ไม่เค็ม ซีอิ๊วไม่เค็ม
ไข่เราไข่เราไข่เลย อีเมาน้ำจางไข่
นี่ครับ ยุ่งแล้ว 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 ตอนนี้ฝนตกนะครับ
เอาเราเพียนมา ไม่ได้ ไม่ได้ มาเพียนมานะ มาตั้งไหนเหรอ สังเกตไหมนะ ไข่เราอีหละ นี่ห้องของอีมันเนี่ย
ที่สังเกตอินอะไรใช่ มา รักเลย
โอ้ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ตั้งเหนือ ตั้งเหนืออันนึงเนาะ กลางสุดที่งามเนาะ สุดงามตั้งเหนือเนาะ มาตั้งไหน
อ๋อ ก็เก่าสังเถอะ สังเกตกันเตียกตั้งเนี่ยก็หรอ
เออ
โอเค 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 ทางนี้เอากาไว้ที่ค่ายสันตินั่นนั่น
ไหนอยู่ขวาไม่ได้
ไปอยู่ค่ายสันตินะคะ เออ โอเค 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 จึงว่าตั้งเอาสองก็ออกมายาว โทรศัพท์ออกมาค่ะ เอาเลยครับ
เอาเลย แคมเต้ แคมเต้ ฝนตกนะครับ ต้องย้ายหม้อ เขาแรงขึ้น เอาไปก็จิ้ม จิ้ม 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 เอาจิ้มมานะ จิ้มมานะ จิ้มมานะ จื้อดึง แต่งหวาน แต่งหวาน เย้
นี่คุณอดกันไปเอาหรอ
ใจเนี่ย พูดภาษาไทยบ้างอ่ะ
อะไร
ใส่น้ำแจ่มอ่ะ ซอสกะ
ซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำ
เออ
ใส่
กระเทียม
กระเทียม กระเทียมเจียว แล้วก็ถั่วลิสงคั่ว เนี่ย
เอาจิ้มเด้อ กันเลยจิ้มเด้อ รสชาติมันจื้อ
นี่เหรอ
นี่ครับ พี่พรีเซนเตอร์กำลังจะชิมข้าวฟืนถั่วนะครับผม
ให้ตากล้องชิม
จิ้มดู จิ้ม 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 จิ้มได้ รสชาติเดี๋ยวไปจื้อ เอา ตัวได้ ตัวได้กัน เออ รสชาติจื้อ
อร่อยมาก
ลูกลิ้นนี่กะ
อร่อยจริงๆ
เสียบไฟบ่
ครับ ถั่วลิ้นเนี่ย
ก็จะหน้าตา
ครับ สุดยอดการชิมข้าวฟืนถั่ววันนี้ครับผม <laughs> น่าจะถึงเวลาที่กำลังเทใส่ในบ้าน ในถ้วยใหญ่ๆ มืดอะครับ ฝนกำลังตกนิดหนึ่ง ต้องคายหม้อมัน ยกค่าย
จะซ้ำอ่อนตั้งยิ่งเปิดหน่อยไหนสีมันไหน มันเตสาอะไรมันเตสา
ไหนอ่ะ ยินนี่ไงก็
สีอันอีฟูได้เงินกันน่ะ ไม่มีเคยกันน่ะ
โอ้ย จะกินบ้านอ่ะ อ้ามก็ได้ ให้หาผมเมียว อีฟูอ่ะ สามมาเดือนมันหาเลยผมเมียว
เลยก็กินข้าวต้มมันเล็ดเจียนแบบ
เล็ดเจียนข้าวต้มลูกไง เอามือมันใช่อย่างนั้น
มาแล้ว ลาลา มันตึกจะมาจิ้มไว้เลย
เลย
ชิน่ะลูกไง
<laughs>
นี่
ครับ นี่ที่นี่ต้องเชิญชวนกันมากินข้าวฟืนถั่วนะครับ ที่นี่ทั้งหมดก็รู้จักกันเป็นชาวบ้าน พี่น้องกันทั้งหมดนะครับ
โล จะสมอนเนี่ย เงี้ยงดึงเงี้ยงนะ
ถ่ายไว้นะ ถ่ายไว้แล้วเนี่ย
โล โล โฟกัส อร่อยจังเลย ไหนกันนะ
แซ่บบ่ อะไรกันในกำลาวนะ
กินมาจามตัว
<laughs>
อร่อย อร่อย
กินยากที่เลิน
อะไรสิเลินนะ กินได้ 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 กินได้
กินเด้อ
กินเด้อ ยังกินได้ดิ
พระเอกเราไปชิมเลย ไปเลย
เรามากิน เรากินอันแคมมัน
ไปเลย
ทุบที่นี่เนาะ
เนี่ย
ตุก ตึก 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 ตึก
ปลาลูก
ตั้งแล้ว ตั้งแล้ว น้ำถึงเขาตาตูตาย
ดำหัวนะ ปีอดกั้นว่ะ
ควันไว้ผมไว้ผมไหน
ก็อดกั้นว่ะ
นั่นเด้อ มันเจียงกันนั่น นั่น
สิ่งเย็นดอก
ยังนี่เนาะ
น้ำตาตกใส่หวานนะ น้ำตาตกใส่นะ
โฮมไหนได้หลายไหนกัน
ได้ยินฟังมั้ยเนี่ย ได้ยิน
ฮะ กับเมืองลา
ครับเนี่ย
กามันได้ เรามาปั่นกากันเสร็จแล้วนี่ ขายขายมา
ย้อนขายกันแน่นอน น้ำมันขึ้น ปักก็ 17 แล้วอะ ถ้าไปเสียเลย
นี่
กันน่ะ โตตาผมจะมุ่น
เห็นลูกเป้าอะ ได้ 3 วันเนี่ย มาเห็นลูกเป้ามีดูทำแบบนี้เลย
นี่ครับ ที่ทำข้าวฟืนถั่วนี่ครับ ก็เสร็จปุ๊บแล้วนะครับ ก็กำลังจะตักใส่
อุ่นโชคหลงเนี่ย กินยุ่นจ้ามันเนี่ย
ใส่ถ้วยที่ใหญ่นะครับ ก็ให้มันพรุ่งนี้ก่อนนะครับ อาจจะทันเป็นข้าวฟืน
ข้าวฟืนโถ
ข้าวฟืนโถ มาอะไร มาอะไร ข้าวฟืนโถ นี่ครับ วิธีจะตักนะครับผม
เจือกจะกินได้หมด
โหลหนาเนี่ย โหลบางนั่นเนี่ย
ก็นั่นแหละ คือไข่จ้ำนึงนี่นะ คือไข่จ้ำ
เขาเลยสั่งน้ำแจง น้ำกัน น้ำแจง
มันถ่ายอยู่ อย่าไปไหว้เนอะ อย่าไปไหว้สายศพ
<laughs> นี่ครับ สุดยอดนะครับผม มาซุยนะ กำแรก กำแรก
อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ตึง น่ารักสิ่งอย่างว่า นี่ครับ ติดตามชมช่อง Seem Hug รักเธอนะครับ ก็ทำข้าวฟืนเสร็จปุ๊บนะครับ นี่ก็ติดตามชมพรุ่งนี้ต่อนะครับ อาจจะไปถวายโรงเรียนวัดวันงานนะครับผม